สกัดเลย แต่ต้องได้เจียรับคม สกัดหัวสายนะครับ งานสกัดหัวสาย ใช้ใบเลื่อยนะครับ ง่ายๆนะครับ สกัดจนรอบเลยนะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลม ระบบไฟมีปัญหานะครับ ระบบไฟขาดเฟสนะครับ น่าจะเป็นที่หน้า magnetic นะครับ หน้า magnetic กับ overload เดี๋ยวพันเสร็จจะต้องไปติดตั้งแล้วก็ ติดตั้งเสร็จแล้วก็เช็คระบบไฟให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้จะเป็นของโรงน้ำแข็งนะครับ เป็นมอเตอร์ปั๊มลมนะครับ ใช้กับปั๊มลม ไปสกัดนะครับ สกัดรอบๆ ถ้ามีสิ่วก็ใช้สิ่วได้นะครับ ตัวนี้ใช้สิ่วแทนใบเลื่อยนะครับ แต่เรามีใบเลื่อยแล้วก็ ใช้ใบเลื่อยเจีย นะครับ เจีย slope นะครับ เจีย slope ลงอย่างนี้นะครับ เจีย slope เวลาเราสกัดเราก็เอาด้าน slope นี้ลงนะครับ ลง จะได้ไม่กินเนื้อเหล็กนะครับ เห็นไหมร้อนละลายเลย ตากล้องมาดูตรงนี้ เห็นไหม มันร้อนละลาย เฟสนี้นะครับ เห็นไหม อีกเฟสนี้ก็ยังไม่เป็นไรนะ นี่ไฟขาดเฟสนะครับ ระบบ magnetic หรือว่าอาจจะขา overload ขาดหรือว่า หน้าทองขาวของ magnetic นะครับ เป็นตามดนะครับ เราก็จะค่อยๆ ดึงออกมานะครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็ต่อธรรมดานะครับ ต่อธรรมดาต่ออนุกรมนะครับ พันวนขวาวนซ้ายวนขวาวนซ้ายนะครับ 4 มุมนะครับ เราจะสกัดให้รอบเลยนะครับ นี่พันกี่เส้น พันสองเส้นนะครับ พันสองเส้น เดี๋ยวเขาจะจับเดลต้าข้างนอกนะครับ ต่อเดลต้าข้างนอก ต่อเดลต้าก็คือตัวนี้นะครับ จับคู่กันอย่างนี้นะครับ พาดอย่างนี้นะครับ ต่อเดลต้า สะพานไฟนะครับ พ่วงอย่างนี้นะครับผม ก็จะมีสะพานไฟ นี่นะครับ ต่อเดลต้าก็จะต่อแบบนี้นะครับ สะพานไฟพ่วง ไฟลายก็จะเข้าข้างล่างนะครับ RST นะครับ สามเฟส ตัวนี้ก็จะเป็นสายดินนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวยาว